ครับ ส่งงานอีกหนึ่งคันครับ All New D-Max โบสามพันปากสี่สี่ของที่ร้านนะครับ ใส่ไปหลายเดือนแล้ว น่าจะได้ปีแล้ว ไม่เร้าใจอยากได้เสียงเร้าๆ แวะมาจัดเสียงวีดเพิ่มเติมครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าเสียงมันจะเป็นยังไง อันนี้ทำไปหลายอย่างครับ มีทำเสียงวีดเทอร์โบ แล้วก็เช็คระยะตามระยะทางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่อง ตุกติกไปอีกนิดหน่อย เดี๋ยวฟังเสียงครับ นี่ครับเสียง ประมาณนี้ เออ เดี๋ยวมาฟังตอนเบิ้ลกันครับว่าเป็นไงครับ ใครสนใจทักมาสอบถามได้นะครับ เสียงเทอร์โบเล้าๆอย่างนี้ ราคาไม่แพงครับ เริ่มต้น หนึ่งพัน บาท สำหรับตระกูล ดีแม็ก ครับ ขอบคุณครับ